อยก็อยมีบริการแต่ว่าเขาลดราคาที่มี
ใช่
ครับ
ใช่ ครับว่า จากไหนหนึ่งไปดูว่าในโรงงานที่ผลิตปลาให้เราเนี่ยใช้ชิปตัวนี้ไหมถ้าใช้เสร็จ แต่ถ้าไม่มีเราก็ไปดูว่าพนักงานคนไหนแกล้งหรือเปล่า หรือว่ามันติดมากับผลิตภัณฑ์ตัวไหนหรือเปล่า มันเป็นสายรัด สายไฟ
สายไฟใช่
หรือสายหนีบ
ใช่
ต่างๆที่มันดึงแล้วล็อกเลย ล็อกเลย แล้วมันพวกนี้มัน ละลายหมดแล้วแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยละลายหมดแต่อันนี้มันพลาสติก
ใช่ อ๋อไม่ละลาย
แบบนี้ไม่ละลายนี่เหนียวมาก
ใช่
เพราะว่ามันมีอายุเป็นร้อยปี
ใช่
ส่วนใหญ่เราจะขายผ่านห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆที่เขาเรียกว่า modern trade นี้เนี่ยถ้าปล่อยมันก็ยังไม่มาก ถ้าทูน่าเรา เป็น ปลาทูน่าครับ ทูน่านะฮะก็ประมาณ36 บาทถึง38 บาทแล้วแต่
คนหนึ่งที่เป็นคนที่เสนอร่างกฎหมายไอ้ PLO นี่แหละ
เดี๋ยวรอนะ
ใช่ก็มันจะมีเครือข่ายอยู่ทุกจังหวัดนี่แหละทั้งนั้นในจังหวัดพัทลุงของการปฏิบัติเนี่ยผมเป็นคนที่เสนอแนะไปว่า ผู้บริโภคเนี่ยมันไม่ง่ายในการที่จะ ว่าไอ้ตรงนี้เรากำลังดูแลสังคมแล้วก็เราเชื่อมอยู่ตั้งแต่ว่าข้างบนและกฎหมายฉบับนี้ ผู้ประกอบการเนี่ยนะหมายถึงว่าที่จะต้องรับผิดชอบ แต่ผู้บริ
เราตระหนักถึงความรับผิดชอบเราก็มา ยอมรับ มาขอบคุณ
ครับ
ที่พี่ๆผู้สื่อข่าวรวมทั้งผู้หมวดเนี่ย
ครับ
เห็นความสำคัญของ การบริโภคเห็นความสำคัญของประชาชนที่ต้องระมัดระวัง
ครับ
ถูกไหมเรารู้ว่าทางนี้ไม่ได้เจตนาที่จะหวังผลประโยชน์อื่นใดเพียงแต่ว่า ยังข่าวมาก็ยังบอกว่าให้ช่วยกันระมัดระวังถูกไหมฮะว่า สินค้าเนี่ยมีสิ่งปลอมปนไปถ้าจริงๆถ้าเป็นเด็ก เป็นปัญหาเยอะ บริษัทเราก็ จะต้องเสียหายไม่ใช่น้อยแล้วผู้บริโภคก็เสียหายถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาหรือว่าทำให้เกิดความเสียหายมากกว่านี้เนี่ย
ครับ
มันก็นั่นแต่เพียงแต่ว่าเราก็พยายาม เรามีเจตนาบริสุทธิ์เราถึงมา เราก็พยายามบอกว่าโอเคเป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยเพราะเราในระบบเนี่ย มีขั้นตอนการควบคุมหลายอย่างซึ่งจริงๆคุณวรวิทย์สามารถที่อธิบายได้ว่าก่อนที่เราจะเอาปลาลงกระป๋องเราตรวจสอบยังไงก่อนที่เราจะบรรจุกระป๋องเราต้อง กระป๋องทุกอย่างก็ต้อง มีใบ ควบคุมคุณภาพของกระป๋องทั้งฝาทั้งสี ถูกไหม
อันนี้หมายถึงที่ท่านอธิบายเนี่ย